ตาเห็นรูป เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิต สติระลึกรู้อัตโนมัติ หูได้ยินเสียงเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิต สติก็ระลึกรู้อัตโนมัติ จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส เกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตสติก็ระลึกรู้อัตโนมัติ จิตทำงานทางใจกระทบความคิด ทางมโนทวารทางใจ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิตก็มีสติอัตโนมัติรู้ทัน การที่เราคอยหัดรู้บ่อยๆนะเบื้องต้น นานๆสติจะเกิดสักทีหนึ่ง อย่างเราโกรธเนี้ย ต้องโกรธไปพักหนึ่งเราจะระลึกได้ว่าอ้าวนี่มันโกรธเนี่ย หรือมันโลภมันมีราคะ มีราคะไปพักหนึ่งแล้วระลึกได้ว่านี่มีราคะ จิตมันหลงไป ส่วนใหญ่ก็ไหลไปในโลกของความคิด ทีแรกก็ไหลไปพักหนึ่งนะคิดไปพักหนึ่ง แล้วสติก็ระลึกได้ให้นี่หลงคิด ช่วงแรก ก็ใช้เวลากว่าสติมันจะเกิด แต่เราก็อยู่กับเครื่องอยู่ของเราเรื่อยๆอย่างหลวงพ่อใช้จิตเป็นเครื่องอยู่นะคอยสังเกตไม่ได้จงใจนะค่อยๆรู้ค่อยๆดู ความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวของจิต ดูอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้คิดไม่ได้หวังว่าดูแล้วจะได้อะไร พอหลวงปู่ดูลบอกให้ให้อ่านจิตตนเองนะโอ้ขยันอ่านนะ ปฏิบัติแล้วมันรู้สึกสนุกจังเลย เรามีจิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ทำไมเราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น นี่พอครูบาอาจารย์แนะนำ ให้อ่านจิตตนเอง ก็ก็คอยรู้นะใช้จิตเป็นวิหารธรรมคอยรู้ทันจิตไปเรื่อย